69. Girl, I just wanna have you to myself. We need some time alone. Oh yeah, oh yeah. Gotta let you know I'm needing you. We've been missing each other, missing each other. Working so hard, ain't seen you in a long time, long time. Don't wanna be shady, but I'm missing my sunshine, sunshine. Remember those days we were
ไทยแลนด์แดนกะลาทุกๆคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ปัจจุบันนะคะพลเมืองโลกเนี่ยเปิดมีหลากหลายทางเพศนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า LGBTQ+ ปากบอกว่ายอมรับ แต่ว่า ไม่เห็นมี ไม่เห็นการกระทำเลย ร่างอยู่นั่นแหละค่ะร่างอยู่นั่นแหละ ไม่เสร็จสักที ไหนล่ะคะไหน ไหนล่ะคะพรบสมรสเท่าเทียม ไหนล่ะคะอาชีพที่ LGBTQ สามารถทำได้ ทุกๆคนเห็นไหมคะว่า ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราก็จะเห็นป้ายรับสมัครพนักงาน ที่เขียนว่ารับสมัครพนักงานหญิงรับสมัครพนักงานชาย เปิดโลกกว้างสักทีเถอะค่ะ เจนไม่อยากได้ยินคำว่าไทยแลนด์แดนกาลาอีกแล้ว และที่เจนมายืนอยู่ในจุดนี้นะคะเจนมีเป้าหมายและจุดยืนที่ชัดเจนมากๆค่ะสิ่งที่เจนได้พูดออกไปในเมื่อกี้นี้นะคะ อาจจะเป็นเพียงแค่เสียงเล็กๆพี่ราชันคะกรรมการทุกๆท่านคะ ถ้าคืนนี้พี่เลือกให้หนูเป็นผู้ครองมงกุฎมิสแกรนด์แพร่หนูเชื่อว่าเสียงของหนูจะต้องดังกว่านี้มากๆและหนูเชื่อว่ากระบอกเสียงนี้จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
Working so hard, ain't seen you in a long time, long time. Don't wanna be shady, but I'm missing my sunshine, sunshine. Remember those days we stayed up all night, all night. And now we just passing by. So can we make time tonight? I just wanna have you to myself. We need some time alone. Oh yeah, oh yeah. Gotta let you know I'm needing you. We've been missing each other, Missing each other.
พลเมืองโลกของทุกคนคืออะไรกันคะ สำหรับเซฟตี้นั้นพลเมืองโลกคือการที่เราทุกๆคนนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะหรือเรื่องสัตว์ที่กำลังจะสูญพันธุ์นะคะเซฟตี้อยากจะออกมาเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนทุกคนบนโลกใบนี้นะคะหันมาอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ ถ้าเราไม่อนุรักษ์ในวันนี้แล้วใครจะอนุรักษ์คะ
We ain't gotta go far. Just let the magic unfold. Take Highway 69. Girl, I just wanna have you to myself. We need some time alone. Oh yeah, oh yeah. Gotta let you know I'm needing you. We've been missing each other, missing each other. Working so hard, ain't seen you in a long time, long time. Don't wanna be shady, but I'm missing my sunshine, sunshine.
สังคมไทยและพลเมืองโลกนะคะ ทุกๆคนมีบทบาทและหน้าที่เป็นของตัวเอง แต่สิ่งที่ทุกคนต้องมีคือศีลค่ะศีลที่แท้จริงในที่นี้คือสติ สติที่จะใช้ทั้งกาย วาจา และใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือใช้กับพฤติกรรมค่ะ เพราะพฤติกรรมที่ทุกคนแสดงออกมาบ่งบอกถึงคุณค่าในตัวของคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร เพศไหน อายุเท่าไหร่ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้าย หรือเหยียดหยามคุณค่าในตัวผู้อื่นค่ะ และขอฝากไว้เลยนะคะว่าเคารพตนเองและเพื่อนมนุษย์อย่างเท่าเทียมค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hop in my car, let's take a ride up the coast. Look at the starry sky. We ain't gotta go far. Just let the magic unfold. Take Highway 69.
Girl, I just wanna have you to myself.
ในปัจจุบันสังคมไทยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเป็นพลเมืองโลกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนปัญหาความไม่เท่าเทียมในสังคม การไม่เท่าเทียมทางเพศ หรือว่าการเหยียดเชื้อชาติหรือสีผิวนะคะ และรวมถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะไม่หมดไปหรือถูกแก้ไขถ้าหากพวกเราทุกคนไม่ร่วมมือร่วมใจกัน เพราะการเป็นพลเมืองโลกไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นคนเชื้อชาติใด หรือหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือการร่วมมือร่วมใจและสร้างความรับผิดชอบร่วมกันของคนทั้งโลกค่ะ ซึ่งการเป็นพลเมืองที่ดีนั้นต้องเห็นคุณค่าในความเหมือนและความต่าง และการเข้าใจถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประเพณี รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนทั้งโลก การเคารพซึ่งกันและกันและให้เกียรติซึ่งกันและกัน และความเท่าเทียมในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ค่ะ ซึ่งสิ่งที่โลกเราต้องการนั้นคือให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน We are global citizen ขอบคุณค่ะ
Hop in my car. Let's take a ride up the coast. Look at the starry sky. We ain't gotta go far. Just let the magic unfold. Take Highway 69.
ขอบคุณค่ะ เริ่มเลยนะคะ สังคมไทยกับการเป็นพลเมืองโลกของทุกคนคืออะไรคะสำหรับแขไขคือประชาธิปไตย แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าประเทศไทยของเราเป็นออกตัวว่าเป็นประชาธิปไตย แต่จริงๆแล้วเรามีผู้เผด็จการที่อยู่อำนาจสูงสุด คอยตั้งกฎและริดรอนอำนาจของประชาชนทุกคน และสิ่งเหล่านี้เนี่ยนำให้เกิดสงคราม ความรุนแรง และการสูญเสียค่ะ อีกไม่กี่วันข้างหน้าเราจะเกิดการเลือกตั้งแล้ว สิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะบอกกับทุกคนว่าจงเลือกผู้นำที่มองโลกผ่านโลกกว้าง ไม่ได้มองผ่านรูกุญแจ We have the responsibility to make the country for the next generations better. If you choose me เลือกแขไขให้มงสิคะ And I just want to say that if you want to say proud of me. Thank you. ขอบคุณค่ะ
Hop in my car. Let's take a ride up the coast. Look at the starry sky. We ain't gotta go far. Just let the magic unfold. Take Highway 69.
ค่ะ ปัจจุบันโลกของเราได้เกิดการเปลี่ยนแปลงรุนแรงอย่างรวดเร็วค่ะไม่ว่าจะเป็นสังคม สภาพอากาศ PM 2.5 หรือราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นค่ะ ทุกผลกระทบเหล่านี้ส่งผลกระทบกับเราในการใช้ชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นเหวยคิดว่าการที่เรา เตรียมพร้อมรับมือกับการ ที่ปัญหาโลก ขอโทษค่ะ เพราะฉะนั้นเหวยคิดว่าเราควรเตรียมรับมือกับปัญหาในการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ค่ะ We are global citizen ค่ะ เราทุกคน กระทำอะไรทุกอย่างล้วน ส่งผลกระทบกับโลกโดยตรงค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่รัฐบาล แต่เราทุกคนจะต้องร่วมมือกันแก้ไขค่ะ อย่างที่ชาลส์ ดาร์วิน นักธรรมชาติวิทยาได้กล่าวไว้ว่า It is not the one strongest of the species that survive. It is the one not the most intelligent that survive. It is the one that adaptable to change. ขอบคุณค่ะ
We've been missing each other, missing each other. Hop in my car.
พลเมืองโลกในความ
Right up
คิดของอิมนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน ชนชาติใด ทุกคนอยู่ผืนแผ่นดินเดียวกัน มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันค่ะ แต่ในประเทศไทยนะคะ อิมยังเห็นว่ามีกลุ่มคนบางกลุ่มที่แสวงหาผลประโยชน์ ต่อตนเองและพวกพ้องค่ะ หากประเทศไทยมีความสามัคคีและเป็นประชาธิปไตย อิมเชื่อว่าประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีพลเมืองโลกที่ดีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Missing each other. Working so hard, ain't seen you in a long time, long time. Don't wanna be shady, but I'm missing my sunshine, sunshine. Remember those days when we stayed up all night, all night. And now we just pass by. Can we make time tonight? I just wanna have you to myself.
ทุกคนคะ เกดเชื่อว่าความเป็นไทยมันไม่หายไปไหนหรอกค่ะ เพียงแค่เราหันมาพัฒนาประเทศให้เท่าทันโลก เกดอยากให้พวกเราปรับเปลี่ยน mindset การเป็นชาตินิยม ให้เป็นการเชิดชูการมีชีวิต สิ่งแวดล้อม การอยู่ร่วมกัน และการรับผิดชอบร่วมกัน เกดเชื่อว่าพลังแห่งการตื่นรู้นี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้เรายกระดับสู่การเป็นพลเมืองโลกอย่างแท้จริง และวันนั้นวันที่เราหันกลับมามองประเทศไทย เราจะเห็นประเทศไทยเข้าใกล้ความเป็นอุดมคติของพลเมืองโลก และเราจะใช้ชีวิตในฐานะพลเมืองโลกอย่างภาคภูมิใจ และมีความสุข ขอบคุณค่ะ
We ain't gotta go far. Just let the magic unfold. Take Highway 69. But I just wanna have you to myself. We need some time alone. Oh yeah, oh yeah. Gotta let you know I need you. We've been missing each other, missing each other. Working so hard, ain't seen you in a long time, long time. Don't wanna be shady, but I'm missing my sunshine, sunshine. Remember those days when we stayed up all night, all night, and now we just passing by. So can we make time tonight? I just wanna have you to myself.
We need some time alone. Oh yeah, oh yeah. Gotta let you know.
พลเมืองโลกและสังคมไทยในปัจจุบันสังเกตได้ชัดเลยว่า บุคคลที่มีอำนาจ มีเงิน มีเส้นมีสาย มีอิทธิพลมากกว่าบุคคลธรรมดาทั่วไป พวกเขาเหล่านี้กำลัง ขออภัยค่ะ พวกเขาเหล่านี้กำลังละเลยความเป็นพลเมืองโลก สมายอยากจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะมีเงิน มีอำนาจ มีเส้นสาย เราทุกคนควรตระหนักถึงความเป็นพลเมืองโลก เพราะเราทุกคน มีสิทธิเท่าเทียมกัน และควรได้รับความยุติธรรมเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hop in my car. Let's take a ride up the coast. Look at the starry sky. We ain't gotta go far. Just let the magic unfold. Take Highway 69. Girl, I just wanna have you to myself. We need some time alone. Oh yeah, oh yeah. Gotta let you know I'm needing you. We've been missing each other, missing each other. Working so hard, ain't seen you in a long time. Long.
สวัสดีค่ะทุกๆคน นี่เป็นเสียงจากชมพู่เองนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่าจะสังคมไทยหรือว่าสังคมโลกอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ทุกคนมีอาชีพที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรี แม้ทุกคน มีหน้าที่มีความชอบที่แตกต่างกัน ใครอยากจะสัก ใครอยากจะทำทรงผมอะไร ใครอยากทำอะไรใส่ชุดแบบไหน ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ ทุกคนควรที่จะได้รับสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hop in my car. Let's take a ride up the coast. Look at the starry sky. We ain't gotta go far. Just let the magic unfold. Take Highway 69. Girl, I just wanna have you to myself. We need some time alone. Oh yeah, oh yeah. Gotta let you know I'm
สังคมไทยกับการเป็นพลเมืองโลก สิ่งที่ทุกคนต้องนึกถึงนะคะ ก็คือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน แหม่มคิดว่านะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามากค่ะ ที่ทุกคนต้องให้เกียรติกัน เพราะว่าสังคมโลก เราต้องอยู่ด้วยกันค่ะ อย่างการให้เกียรติกัน ไม่บูลลี่ ไม่เหยียดเพศ แล้วก็ไม่ ขออภัยค่ะ ไม่บูลลี่ ไม่เหยียดเพศ เราจะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขค่ะ เพราะว่าสังคมโลกของเรานะคะ ต้องอยู่ด้วยกันแบบการให้เกียรติ ไม่บูลลี่กัน ขอบคุณค่ะ
We've been missing each other, missing each other. Hop in my car. Let's take a ride up the coast. Look at the starry sky. We ain't gotta go far. Just let the magic unfold. Take Highway 69. Girl, I just wanna have you to myself. We need some time alone. Oh, yeah, oh, yeah. We've been missing each other, missing each other. Working so hard, ain't seen you in a long time, long time. Don't wanna be shady, but I'm missing my sunshine, sunshine. Remember those days when we stayed up all night, all night. But now we just passing by. Can we make time tonight? I just wanna have you to myself. We need some time Oh yeah, oh yeah. Gotta let you know I'm needing you. We've been missing each other, missing each other.
ข้อ